พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ผม พาพี่น้องมาชมวัดนะครับ นั่นก็คือวัดนาบุญนะครับกำลังก่อสร้าง มหาเจดีย์อยู่อ่าอีกสักพักหนึ่งก็คงจะเสร็จนะสวยงาม แต่ว่าวันนี้นะครับด้านตรงข้ามวัดนาบุญเนี่ย นะครับที่ผมจะพาพี่น้องข้ามมาชม คือเป็นร้านต้นไม้นะครับเป็นต้นไม้บอนไซเพิ่งมาเปิดใหม่ ได้เดือนกว่าๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูชื่อร้านเขาต่อเนื่องเลยนะครับ ชื่อร้านเขานี่ครับ บอนไซร้อยลีลาเซรามิกญี่ปุ่น นะครับ เมื่อสักครู่ผมเดินเข้าไปถามแล้วเจ้าของร้านชื่อคุณป้าสบาย นะครับทำมาตั้งแต่สาวๆ คนที่ดูแลอยู่ก็เป็นหญิงสาวชื่อคุณพิสุนะครับทีนี้มาดูไม้กันดีกว่าครับพี่น้องทุกท่านว่าไม้ แต่ละต้นที่ทำไว้เนี่ย นะครับจะสวยงามขนาดไหนมาดูเลยครับ คือต้องบอกว่าไม้เยอะมากนะฮะ อีกมุมหนึ่งครับพี่น้องทุกท่านเป็น ไม้โครงสร้างที่ได้ทำไว้ นะครับ ก็มีอยู่เยอะเลยนะฮะมีอยู่เยอะ นู่นนะครับไล่เข้าไปถึงข้างใน ไม้จิ๋วก็มีนะครับไม้จิ๋วก็มี อยู่บริเวณนี้นะครับ แน่นะครับคุณป้าสบายนะเจ้าของ ไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูมุมสูงตรงนี้บ้างนะครับ เนี่ยครับพี่น้องทุกท่าน คุณป้าสบายเจ้าของร้านนะครับผมเป็นผู้ที่ทำไม้ทั้งหมดที่ ผมนำเสนอพี่น้องทุกท่านผ่านตาไปเมื่อสักครู่นี้ ส่วนผู้ดูแลอีกท่านหนึ่งก็คือพี่สาวคนสวยคนนี้นะพี่สุนะฮะเออ เนี่ยครับ มาชมกันครับว่าคุณป้าเขากำลังจับ ไม้ลงกระถางญี่ปุ่นมี
เปลี่ยนกระถางค่ะ
เปลี่ยนกระถาง
ค่ะ เลี้ยงมาจนโตแล้วก็เปลี่ยนกระถางพร้อมขาย
ครับ
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาต้นนี้ม่วงเจริญค่ะ
คุณป้าต้นนี้ต้นอะไรครับ ม่วงเจริญ
ค่ะเป็นไม้มงคลดอกหอม ดอกสีม่วง
ครับ
ถ้าใครผ่านไปผ่านมารังสิตนะคะ เราอยู่คลองเจ็ดหน้าวัดนาบุญ ยินดีต้อนรับนะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้มาพูดคุยกันคอเดียวกัน
ป้าเหงาว่างั้นเถอะ
อะไรประมาณนี้ <laughs> มันปกติของคนแก่นะคะ
เอ้ยอย่าบอกว่าคนแก่นะครับ ต้องบอกว่าสูงวัยนะฮะ สูงวัย
ไม่ใช่ ต้องพูดใหม่
ไม่ใช่อีก สว
มันเป็นปกติของคนโสด
<laughs> แน่นอนจริงๆเลยคุณป้านะ ชื่อชื่อคุณป้าเขานี่สุดยอดของความสบายเลยนะ คือชื่อสบาย
ค่ะ
นะครับ อ่า
ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ
คุณป้ามีช่องทางติดต่อดูไม้ที่ร้านไหม เป็นเพจ Facebook ใช่ไหม
เป็นกลุ่มอะค่ะ
กลุ่มครับ
กลุ่มบอนไซร้อยลีลา
Facebook ใช่ไหมครับ
เฟซบุ๊กค่ะ เฟซบุ๊ก
อ๋อ เป็นกลุ่มบอนไซร้อยลีลานะครับ
ค่ะ
อ่าพี่น้องท่านใดถ้าเล่น
ลีลา
Facebook อยู่ก็ลองแอดเข้าไปในกลุ่มดูนะฮะ
เราจัดโปรโมชั่นบ่อยมากนะคะ อย่างต้นนี้ปกติ สองพันห้าร้อย ยังไม่เปลี่ยนกระถาง เราจัดเหลือ พันสองร้อยห้าสิบ ครึ่งราคาเมื่อคืนก็
โอ้โห
จัดไปต้นหนึ่ง
มีครึ่งราคาด้วย
ค่ะ ครึ่งราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กะว่าจะจัดทุก อ่า สามสามอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดือนหน้าก็สี่สี่ใช่ไหม
อืม ครับ
ค่ะ จะจัดเหมือนกับที่เขาจัดกันนะคะ
น่าสนใจ น่าสนใจนะ
<laughs>
พี่น้องก็ลองไปดู
ป้าก็ไม่ค่อยเป็นแต่ว่าอยากโปรโมทร้าน อยากให้ทุกคนมาพูดคุยกันสนุกสนานกันเพลินนะคะ
ครับ
เลี้ยงบอนไซเนี่ยเป็นอะไรที่สงบจิตใจสงบแล้วก็ทำให้มีสมาธิ
ครับ
ค่ะเรา
ป้าเลี้ยงไม้มากี่ปีแล้วครับ
จริงๆชอบมาตั้งแต่อายุยี่สิบสอง
อืม
ค่ะแล้วก็เพิ่งมาทำจริงจังที่ขายนี่ก็หกเดือน
ครับ
หกเดือนนี้แต่ที่ทำจริงจังนี่ประมาณปีหนึ่ง
อืม
ปีสามเดือนประมาณเนี้ยค่ะ
แต่ว่าเลี้ยงไม้มาตั้งนานแล้วใช่ไหมครับ
ยี่สิบสี่สิบปีแล้วสิ
โอ้โฮ สุดยอดเลย
ก็ตั้งแต่อายุยี่สิบสองตอนนี้หกสิบสอง
อื้อฮือ ไม่ธรรมดา
<laughs>
ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็ตกทอดมาถึงทายาทนะ พี่สุกำลังนั่งทำอยู่ด้วย <chuckles>
ส่วนหนึ่งก็ทำมาเองกับมือเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆ ส่วนหนึ่งก็ซื้อไม้โครงสร้างมาสร้างเองให้มันสนุก
ครับ
ยิ่งตอนนี้ลูกค้าเริ่มรู้ยิ่งสนุก
อืม ครับ
ได้เพื่อนได้พูดได้คุย
อุปกรณ์ในเรื่องของการเลี้ยงไม้บอนไซนี่มีครบหมดเลยใช่ไหมครับที่ร้านเนี่ย
ยังค่ะใกล้ละใกล้ครบละ
ใกล้ครบแล้วใช่ไหมครับ
เพราะว่าเราเพิ่งเปิดได้ห้าหกวันเอง
อ๋อ ครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูอุปกรณ์ในเรื่องของการเลี้ยงบอนไซด้านในร้านอีกนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวให้คุณป้าเขาทำไม้ตรงนี้ไปก่อนนะครับผม
เชิญค่ะ
เนี่ยครับ อุปกรณ์ในเรื่องของการทำไม้บอนไซพวกกระถางนะครับ นี่นะครับ กรรไกร คีม
ลืมบอกไปอย่างหนึ่งบอกแทรกตรงนี้เลยเนาะ
ปุ๋ย ครับผม
ถ้าไม้ใครไม่สวยนะคะ ไม่กล้าตัดไม่กล้าดัด เอามาค่ะ เอามาดัดให้ตัดให้ไม้ใครโทรมเอามารักษาให้ แล้วก็ใครพันลวดไม่เป็น
สอน
มาค่ะสอนฟรีค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดเลยนะครับ
<laughs> ฟรี
ขอบคุณคุณป้าครับ
อยากมีเพื่อน
<laughs> ป้าบอกอยากมีเพื่อนนะฮะ เนี่ยครับ ถ้วยเซรามิกญี่ปุ่นเยอะแยะเลยนะครับ ด้านหลังก็มีโชว์นะครับ อุปกรณ์ค่อนข้างที่จะพร้อมเลยล่ะครับ พี่น้องทุกท่านนะฮะ ตอบทั่วเสียง เอาละครับ พี่น้องทุกท่าน ก็อย่างที่นำเสนอผ่านไปเมื่อสักครู่นะครับ ไม้สวยงาม
สวยไม่ได้
นะครับ หลากหลายร้อยลีลา ท่านใดสนใจก็เข้าไปในกลุ่มเพจ Facebook นะครับ ร้อยลีลา บอนไซร้อยลีลาเซรามิกญี่ปุ่น วันนี้ผมก็จะจากลาพี่น้องนะครับ กับต้นไม้ สวยๆหนึ่งต้น นะครับเทียนทะเลติดซาก นะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากพี่น้องทุกท่านกด ติดตามนะครับตีระฆังตีกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนนะครับเรื่องราวดีๆที่ผมจะนำเสนอในคราถัดไป ขอบคุณผู้นำพี่น้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ